สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอโปรแกรม photoinstrument นะคะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ง่ายต่อการเรียนรู้นะคะสำหรับแก้ไขรูปภาพ และลบสิ่งที่ไม่ต้องการในภาพต่างๆ ได้โดยใช้หลักในการประมวลภาพแบบดิจิตอลนะคะ แค่เพียงเราไม่กี่คลิกนะคะ เราก็สามารถแก้ไขปัญหารูปภาพได้ดีที่สุดนะคะ โดยก่อนอื่นเราจะไปที่ไฟล์แล้วก็ Open รูปภาพที่เราต้องการแก้ไขมานะคะ แล้วเราก็มาเลือกรูปภาพที่เราต้องการ ที่จะลบออกนะคะ โดยสามารถรีทัชรูปภาพได้ง่าย ๆ เลยนะคะ แค่เพียง เราคลิกไม่กี่คลิกแล้วก็สามารถลบสิวเสี้ยนที่อยู่บนหน้าของเราได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ดังตัวอย่างนี้นะคะ สามารถลบสิ่งที่เราไม่ต้องการ ออกไป โดยง่ายๆนะคะ จะมีปรับให้หน้าขาว ให้ลบสิวได้ตามอัตโนมัติเลยนะคะ ด้วยการ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะ พร้อมได้ภาพที่เนียนๆสุดๆเลยค่ะ โดยโปรแกรมนี้จะทำการลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออก แล้วสิ่งที่เราลบนั้นจะกลายเป็นภาพพื้นหลังโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาแต่งรูปให้วุ่นวาย เมื่อเราทำการแต่งภาพเสร็จแล้ว เราก็ไปเซฟ โดยที่ไปที่ไฟล์แล้ว Save As ค่ะ แล้วเราก็สามารถใส่คีย์มันลงไป ใส่คีย์มันให้ครบก่อน แล้วก็กดเซฟนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาไว้โฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อใหม่นะคะ แล้วก็เซฟ จากนั้นเราก็ภาพก็จะประมวลผลเป็นแบบภาพดิจิตอลได้แบบสมบูรณ์แบบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอโปรแกรม photoinstrument เพียงแค่นี้นะคะ หากเพื่อนๆต้องการที่อยากจะใช้โปรแกรมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ จะมีหลายเวอร์ชันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ